สวัสดีครับ วันนี้เราก็มีโอกาสได้มาซ่อมคลาสดี ยี่ห้อแมกมานะครับ ยี่ห้อแมกมาไส้แบบนี้นะครับ ไส้แบบนี้ สองพันสามพัน วัตต์นะครับ ที่ใช้บอร์ดได เป็นชนิด AG DK ขับนะครับ อาการที่มาก็คือติดโปรเทคนะครับ พันไม่ออก on ไม่ขึ้นเลยนะครับ แดงอย่างเดียว เราก็ เช็คเจอตัวนี้นะครับ R ตัวนี้นะครับ R สี่จุดเจ็ด โอห์มตัวนี้นะครับ ก็ช็อตอยู่นะครับ ไล่ไล่ลงมาย้อนลงมาตรงไดโอด ก็จะมาเข้าขาหนึ่งของบอร์ดไดตัวนี้นะครับ เป็นวงจรตับโปรเทคนะครับ เป็นวงจรจับโปรเทคนะครับ ตัวนี้ เพราะว่ามันมี อ่า AG DK มันเสียอยู่นะครับ AG DK มันเสียอยู่ จรโปรเทคมันก็เลย ตัดมันก็เลยช็อต R ตรงนี้นะครับ R สี่จุดเจ็ด โอห์ม ก็เวลาเช็คก็ ต้องวัดไฟนะครับ วัดไฟเลี้ยง AG DK นี่นะครับ บวกลบ สิบสอง โวลต์นะครับ ถ้าไม่ได้ก็ไล่ย้อนกลับไปที่ ไอ ซี Regulate นะครับ ไอ ซี Regulate พวกนี้ก็จะกินไฟ ห้า โวลต์นะครับ ที่ขา สี่ กับขา แปด ฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะครับ AG DK วัดไฟนะครับ วัดไฟเลี้ยง อันดับต้นๆ เวลาเราซ่อมแล้วก็วัดไฟเลี้ยงบวกลบ สิบสอง โวลต์นะครับ ถ้าไม่ได้ก็ไล่ไล่ย้อนลงมาทางนี้นะครับ มันจะมี ไอ ซี Regulate แล้วก็วัดคอมเลยนะครับ วัดคอมทางออกจะต้องได้ตามที่มันสกรีนไว้นะครับ สิบ บวก บวกลบ สิบห้า แล้วก็บวกลบ สิบสอง แล้วก็บวกลบ ห้า ในนี้นะครับ อันนี้ก็มาทำการเปลี่ยน AG DK หมดแล้วนะครับ แล้วก็เราก็จะมาเช็ค เช็คพันที่ขา E นะครับ E ชน E E ชน E ทุกตัวนะครับ ก็จะออกสัญญาณสี่เหลี่ยมนะครับ สัญญาณพันนะครับ เราจะถึงทำการใส่เฟสเข้าไปได้นะครับ แล้วก็วัดไฟไว้นะครับ วัดไฟก่อนที่จะใส่เฟสตรงขานี่นะครับ ทุกสี่ channel นี่ต้องได้ สาม โวลต์ถึง สี่ โวลต์นี่นะครับ เวลาเราวัดคอมนะครับ เวลาเราวัดคอมนะครับ แล้วก็ได้แล้วก็ต้องป้อน ใส่เฟสนะครับ ใส่เฟสข้างละตัวนะครับ channel ละตัวนะครับ ไม่ใช่ข้างละตัว channel ละตัวนี่ก็ เก้าหกสี่ศูนย์ นี่ หกสี่ศูนย์ นะครับ นี่ก็ หกสี่ศูนย์ เก้าหกสี่ศูนย์ นะครับ ก็ใส่ข้างละสองตัวนะครับ แล้วก็ ทำการป้อนไฟนะครับ ไฟต้องกระแสให้ถึงหน่อยนะครับ แอม แอมเยอะๆหน่อย ถ้าแอมน้อยก็จะหลงทางนะครับ ถ้าเราใช้ switching พวกแอมกระแสต่ำๆนี่เวลาเราเปิดมันก็จะหลงทางนะครับ ต้องใช้ไฟ สี่สิบห้าสิบ แอมป์นะครับ พวก switching ที่เรา test นะครับ อันนี้เราก็ได้ทำการ เปลี่ยนแล้วนะครับ ทำการเปลี่ยนแล้วนะครับ AG DK แล้วก็ไดตรงนี้ด้วยนะครับ ไดตรงนี้ หนึ่ง ดี สอง ดี แล้วก็ หนึ่ง ดี สอง ดี ก็ทำการใส่เข้าไปลองอย่างนี้ก่อนนะครับ ลองอย่างนี้ก่อน ก็ถ้ามันดังแล้วเราก็ค่อยเอาลงบอร์ดนะครับ อันนี้คือบอร์ดของมันอีกชนิดหนึ่งนะครับ อันนี้เราซ่อมยังไม่ฟื้นนะครับ ซ่อมยังไม่ฟื้น ก็จุดอ่อนมันนะฮะคร่าวๆที่เราเคยเจอนะครับ พวก R พวกนี้นะครับ R สี่ร้อยเจ็ดสิบ นี่นะครับ สี่ สองตัว สองตัวนี้นะครับ สองคู่นี้ ชอบไม่ชอบยืดนะครับ ตัวนี้ก็ หนึ่ง เค ตัวนี้ก็ หนึ่งจุดหนึ่ง เค นะ เช็ค R พวกค่าต่ำๆนะครับ ถ้า on ปกตินะครับ ถ้า on ปกติแล้ว พันไม่ออกนะครับ ให้ไปเช็ค R หนึ่งร้อยแปดสิบ โอห์มอยู่แถวๆนี้แหละครับ R หนึ่งร้อยแปดสิบ โอห์มนะครับ ตัวนั้นก็ชอบขาด อันดับต้นๆแรกๆก็เช็คเช็ค R ค่าต่ำๆก่อนนะครับ ที่เคยเจอบอร์ดนี้จุดอ่อน มี หนึ่งร้อยแปดสิบ โอห์ม แล้วก็ สี่จุดเจ็ด โอห์มนี่นะครับ เวลาเครื่องมันมีปัญหามันก็จะชอบชอบเสียนะ เหมือนมันเป็นฟิวส์นั่นนะครับ โอเคนะครับ อันนี้เราก็จะลองเอาเข้าในเครื่องประกอบให้เข้าที่แล้วก็ลอง test อีกทีหนึ่งนะครับ ไส้แบบนี้นะครับ ไส้เอ่อไดที่ใช้ AG&DK ขับเฟสนะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำการ test อีกทีหนึ่ง เดี๋ยวเอาเข้าก่อนนะครับ สวัสดีครับ